วันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาช่วยเหลือกันก็เป็นทุกข์ร้อนของพี่น้องนะชาวภาคใต้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของผู้รับเหมาทิ้งงานนะคะเป็นโครงการนะคะบ้านเอื้ออาทรในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะมีโครงการของการเคหะแห่งชาติที่ใช้งบประมาณในการซื้อที่ดินไปกว่าเจ็ดสิบล้านบาทเพื่อที่จะสร้างนะคะบ้านของการเคหะสองร้อยแปดสิบแปดหลังปรากฏว่าผู้รับเหมาทิ้งงานนะคะคนที่เคยปรารถนาฝันไว้จะมีบ้านนะตอนนี้ฝันค้างนะไม่มีโอกาสได้บ้านนะคะไปติดตามรายงานจากผู้สื่อข่าวของเราคุณธิดารัตน์อนันตรกิตินะฮะรายงานพร้อมกับคุณเตชิราพุทธสารพันธ์ค่ะ
ภาพจากกล้องมุมสูงทำให้เห็นสภาพบ้านเอื้ออาทรจำนวน สองร้อยแปดสิบแปด หลังกลางเมืองสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสบนเนื้อที่กว่า ยี่สิบห้า ไร่ที่ถูกทิ้งร้างมานานเกือบสิบปีจนกลายสภาพเป็นหมู่บ้านร้างบ้านทุกหลังมีสภาพชำรุดเพราะการก่อสร้างที่ไม่แล้วเสร็จพื้นที่โดยรอบของโครงการเต็มไปด้วยวัชพืชและซากบ้านที่ผุพัง โครงการบ้านเอื้ออาทรสุไหงโกลกแห่งนี้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยทำสัญญาซื้อขายที่ดินในลักษณะบ้านเดี่ยวสองชั้นเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา ราคาประมาณ สามแสนเก้าหมื่น บาท โดยผู้ซื้อได้วางมัดจำจำนวน เก้าพัน บาท ก่อนจะแบ่งชำระเป็น สิบแปด งวด งวดละ ห้าร้อย บาท และส่วนที่เหลือทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาท ต้องชำระภายในวันที่กำหนดส่งมอบทรัพย์สินตามสัญญา แต่หลังการเคหะแห่งชาติได้จัดซื้อที่ดินในราคา เจ็ดสิบสาม ล้านบาท และได้ว่าจ้างผู้รับเหมา ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนในท้องถิ่นเข้ามาดำเนินการ ก็ประสบปัญหาขาดทุน และขาดแคลนแรงงาน จึงทิ้งงานก่อนส่งมอบที่กำหนดไว้ในเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้บ้านในโครงการ สองร้อยแปดสิบแปด หลัง กลายเป็นซากประติมากรรมกลางเมือง นางวิยดาจุ้ยทิมชาวอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสพร้อมครอบครัวอีกเก้าชีวิต เข้ามาอาศัยในบ้านเอื้ออาทรร้างที่ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จมานานเกือบสามปี แม้การอยู่ที่นี่จะยากลำบาก เพราะไม่มีไฟฟ้า จึงต้องหุงหาอาหารด้วยฟืน และต้องรองน้ำฝนดื่ม แต่ก็ไม่มีทางเลือก เพราะรายได้จากอาชีพเก็บขยะขาย ไม่เพียงพอที่จะไปหาบ้านเช่า หรือซื้อบ้าน จึงเข้ามาอาศัยในบ้านที่ได้จ่ายเงินจองล่วงหน้าไปแล้ว ห้าร้อย บาท แต่โครงการกลับถูกทิ้ง แต่ทันทีที่ความเดือดร้อนของนางวิยดา และข้อเท็จจริงเกี่ยวกับโครงการบ้านเอื้ออาทรสุไหงโกลกร้างถูกนำเสนอ ประธานคณะกรรมการการเคหะแห่งชาติ และผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ บินด่วนลงพื้นที่ โดยผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติระบุว่าได้ดำเนินการฟ้องร้องผู้รับเหมาและคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้ว โดยได้ยึดทรัพย์ สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนการตรวจสอบผู้จองตามระบบพบว่ามีเพียง ห้าสิบ ราย และขอเงินคืนไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ราย เหลือเพียง ยี่สิบเก้า ราย ที่ได้ผ่อนจ่ายจนครบตามสัญญา และไม่พบชื่อของนางวิยดาอยู่ในชื่อของผู้จอง ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าในสมัยนั้นอาจมีกระบวนการหลอกขาย หลังพบว่ามีชาวบ้านที่จ่ายเงินจองล่วงหน้าเกือบ สองพัน ราย จึงต้องตรวจสอบเรื่องนี้อีกครั้ง
โดยข้อเท็จจริงเนี่ยเรามีรายชื่อครบนะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าณวันนั้นเนี่ยตอนที่เสนอขายเนี่ยเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน คนเข้าใจว่าจ่ายห้าร้อยบาทได้บ้านเลย แต่จริงห้าร้อยบาทเป็นทุนประเดิม และท่านต้องผ่อนอีกสิบแปดงวด หลังจากนั้นพอหลายๆคนทราบก็เริ่มถอน ครับ แล้วก็ไปเกิดประสบปัญหาตอนปีห้าสองที่ผู้รับเหมาทิ้งงานครับ
แล้วอะไรพวกนี้ นั่งนั่งคิดเหมือนกันนะว่าเออจะหาสัมภาษณ์กัน
พื้นที่ว่างบริเวณนี้กำลังจะถูกสร้างเป็นบ้านหลังใหม่ของนางวิยดานะคะ เช่นเดียวกับโครงการบ้านเอื้ออาทรเกือบ เก้าสิบ โครงการทั่วประเทศที่การเคหะแห่งชาตินั้นอยู่ระหว่างการทบทวนเพื่อสร้างบ้านให้กับคนจนค่ะ อาจเป็นปาฏิหาริย์ครั้งแรกในชีวิตของครอบครัวนางวิยดา เมื่อการเคหะแห่งชาติเตรียมสร้างบ้านหลังแรกภายในที่ดินของชุมชนเคหะสุไหงโกลกให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งเดือน โดยทำสัญญาผ่อนจ่ายเดือนละ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี จำนวน สองร้อยสี่สิบ งวด สร้างความดีใจให้นางวิยดาและลูกที่ฝันอยากมีบ้าน เด็กๆบอกว่าอยากมีไฟฟ้า มีห้องน้ำ และเลี้ยงไก่ และดีใจที่ทางการเข้ามาช่วยเหลือให้มีบ้านอยู่
ดีใจครับ
อืมอยากมีบ้านมานานหรือยัง
นานนะครับ
เหรอมาดูบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
สนุกบ้าง
ก็ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ ก็ดีใจที่ตัวเองยังมีโอกาสมีบ้านเหมือนเขาบ้าง ยังได้พ้นจากตรงนี้ ก็ขอให้ทุกท่านที่ช่วยเหลือป้าก็ขอให้มีความสุขนะคะ
นายณัฐพงษ์พันธ์เกียรติไพศาล ประธานคณะกรรมการการเคหะแห่งชาติยอมรับว่า หลังเข้ามารับตำแหน่งก็พบว่ามีโครงการบ้านเอื้ออาทรไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ แห่งทั่วประเทศที่ถูกปล่อยทิ้งร้าง จึงสั่งการให้กลับมาตรวจสอบใหม่ทั้งหมด ก่อนแบ่งเกรดของแต่ละโครงการเป็น สาม เกรด คือ A สามารถไปต่อได้ B คืออาจต้องปรับปรุง และ C อาจต้องกำจัดทิ้ง และจะผลักดันให้การแก้ไขโครงการบ้านเอื้ออาทรสุไหงโกลก กลายเป็นต้นแบบในการแก้ปัญหาโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ถูกปล่อยทิ้งร้างทั่วประเทศ ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน
คุณผู้ชมคะเรื่องของการมีบ้านเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคนเรานะฮะหนึ่งในปัจจัยสี่ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะแล้วก็สำหรับบ้านการเคหะนะฮะก็ถือว่าเป็นสวัสดิการของรัฐนะที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับคนที่มีรายได้ไม่มากนักนะฮะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสุไหงโกรกจังหวัดนราธิวาสนะฮะเป็นสิ่งที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขนะฮะผู้ที่มาร่วมพูดคุยเป็นตัวแทนจากการเคหะแห่งชาตินะฮะซ้ายมือดิฉันท่านแรกค่ะก็คือทางท่านผอ.มงคลจันทศรีนะฮะผู้อำนวยการฝ่ายบริหารสินทรัพย์การเคหะแห่งชาติค่ะ ท่านที่สองนะคะก็คือคุณณัฐพงษ์พันธเกียรติไพศาลนะคะเป็นประธานกรรมการการเคหะแห่งชาติค่ะส่วนท่านสุดท้ายนะคะไม่ได้อยู่การเคหะนะคะท่านอยู่ที่สำนักงานคดีอาญาธนบุรีนะคะท่านอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมค่ะอธิบดีอัยการนะคะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะเดี๋ยวอาจารย์ปรเมศวร์จะได้ช่วยกันด้วยแต่ว่าก่อนที่จะได้พูดคุยนะคะกับทั้งสองท่านเราก็คงจะขอไปคุยกับทางคุณวิยดาจุ้ยทิมเป็นคนที่เดือดร้อนนะคะที่สุไหงโกลกอยู่ในสายกับเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่วิยดาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่วิยดาก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจในโครงการบ้านของการเคหะนะคะตอนนั้นเราไปจองนี่ใช้เงินเท่าไหร่คะพี่วิยดาคะ
ก็คิดว่าที่จำได้ก็ประมาณห้าร้อยหรือพันหนึ่งนี่แหละค่ะ
ประมาณห้าร้อยถึงพันหนึ่งอะเนาะ
ค่ะ
แล้วตลอดระยะเวลาหลังจากที่เราจองเนี่ยเราได้ทราบข่าวบ้างไหมคะว่าเอ๊ะเขาจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่ยังไงมีการส่งข่าวให้ผู้จองบ้างไหมคะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ทราบระยะเวลาที่จะสร้างเสร็จอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็พอในเรื่องของการก่อสร้างเกิดความล่าช้าอย่างสภาพที่เห็นแต่ว่าพี่วิยดาก็เข้าไปอยู่ในในบ้านที่เขายังสร้างไม่เสร็จนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจเข้าไปอยู่คะ
ก็คือวิยดาไม่มีที่จะอยู่ไม่รู้จะพาลูกไปอยู่ไหน
อืม
ก็ตอนนั้นลำบากมากก็เลยช่วงนั้นก็ไม่มีข้าวสารจะกินด้วยก็เลยมา เดินพาลูกมาขอข้าวสารที่ตรงนี้มันเป็นค่ายทหารนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ถามผู้หมวดมีข้าวกินไหมก็ขอข้าวกินท่านก็สอบถามรายละเอียดก็บอกไม่มีที่จะอยู่น้ำท่วมบ้านแล้วก็เจ้าของบ้านก็ไล่ก็ไม่รู้จะอยู่ไปไหนไปตรงไหนหาทางไปไม่เจอก็เลยเข้าท่านก็เลยบอกว่ามาอยู่ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะย้ายแล้ว ว่าเพื่อความปลอดภัยคือมาอยู่ใกล้ๆกับชาวบ้านน่ะดีแล้ว
อืม
ก็เลยได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ค่ะ แต่ว่าในสภาพที่อยู่ตอนนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ใช่ไหมคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในในเมืองก็ตามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปา
อ้าว
ทุกอย่างก็ไม่มีค่ะ
เหรอคะ แล้วไม่มีไฟฟ้าใช้ตอนกลางคืน นอนกันยังไงคะเห็นบอกว่ามีเด็กๆต้องไปโรงเรียนด้วยทำกันบ้านกันยังไงคะ
ทำไง
ใช่ ค่ะก็ วิยดาก็เก็บขยะมั่งอะไรมั่งก็สะสมเงินก็ไปขอซื้อ power bank เขาที่สามารถเก็บไฟฟ้าได้ค่ะก็ไปซื้อหลอดไฟที่เขาขายทุกอย่างยี่สิบบาท
อ๋อ
ก็เอามาเสียบไฟให้เด็กช่วงระยะตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มทำการบ้านอ่านหนังสือ
อืม
โอ้
อ่าพอหลังจากนั้นก็ใช้เทียนค่ะ
ใช้เทียน
ก็ใช้เทียนให้ความสว่าง
แล้วแล้วถ้าเกิด
ให้เด็กๆอ่านหนังสือ
ฤดูร้อนนี่อากาศร้อนไหมคะเวลากลางคืนนอนกลางวันก็ตามแต่ร้อนไหมคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะร้อนแต่ก็เราก็ต้องทำใจอะค่ะ
อืม
ก็เปิดประตูเปิดไม่ที่นี่มันก็ไม่มีประตูอยู่แล้วก็เปิดทั้งประตูหลังประตูหน้าอยู่แล้ว
ใช่ ประตูก็ไม่มีหน้าต่างก็ไม่มีเออ
ค่ะ
ก็ทนเอาว่าอย่างนั้น
อะไรนะคะ
ก็ก็เรียกว่าอดทนใช่ไหมคะแล้วแล้วเรื่องระบบน้ำประปา
ค่ะใช่ ใช่ ขอให้มีหลังคา
น้ำประปาไม่มีแล้วได้ใช้น้ำที่ไหนอาบใช้น้ำที่ไหนทำอาหารกันล่ะคะซักผ้า
ก็ลองน้ำฝนนะคะลองน้ำฝน้
โอ
ลองน้ำฝนเอา อ่าใช้ความสามารถที่เรามีอยู่ก็ทำยังไงได้ให้ทำยังไงได้หาที่กักเก็บน้ำเอาค่ะ
อืมคุณวิยดานี่เก่งมากเลยนะ
ทำไม่ได้
ค่ะก็เรียกว่าปรับตัวเต็มที่เอาตัวรอดทั้งครอบครัวนะฮะแต่ว่า
ใช่ ก็เป็นทั้งแม่และทั้งพ่อ
อยากมี อืมคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ด้วยนะคะค่ะแต่ตรงนี้ก็คือเราจองไว้แล้วหนึ่งหลังใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่เป็นชื่อของแม่วิยดาค่ะเพราะวิยดานี่ไม่สามารถซื้อได้เพราะสมัยก่อนนี่
สงสัย อ๋อ
วิยดาได้ผัวคนแรกวิยดา
ค่ะ
มีลูกต้องกู้ก ก็อะไรกยศอ่ะวิยดาก็ไม่สามารถซื้อได้เลยใช้ชื่อแม่ไปซื้อ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ใช้ชื่อแม่ไปไปไปจองอะค่ะ
อ่า ค่ะ
กยศ
ดีแล้วเห็นไหมคะเขาถึงบอกพระคุณพ่อแม่นะฮะขนาดชื่อยังยืมใช้มาช่วยให้เรามีที่พักได้เลยนะฮะ
ครับ
เอาละยังไงก็ตามในปัญหาที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมที่ชมอยู่อาจจะมีความสงสัยนะครับว่าโอ้โหถ้าดูสภาพนะสองร้อยแปดสิบแปดหลังก็ก็ สร้างโครงขึ้นมาได้พอสมควรนะ
ครับ
กำลังคิดอยู่นะฮะว่าโอ้โห ทำไมอ่ะไม่ได้สร้างให้เสร็จเสียดายนะฮะถามเลยนะฮะทางท่านผอ.มงคลเกิดอะไรขึ้นครับโครงการนี้ถึงได้
ครับ
ทิ้งร้างลักษณะเช่นนี้ครับท่าน
ครับขอขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้โครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับก็คือทางการเคหะเองเนี่ยคือได้ร่วมดำเนินการกับทางภาคเอกชนในการจัดทำโครงการนะครับ
ค่ะ
ที่ดินที่นี่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ไร่นะครับ แล้วก็ทำเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นเนี่ย สองร้อยแปดสิบแปด หน่วยนะครับ แล้วก็ ทำงานประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งในสัญญาเนี่ยปีครึ่ง แล้วก็ทางผู้ประกอบการเนี่ยการเคหะเองเนี่ยพยายามที่จะ ให้ความอนุเคราะห์แก่ผู้รับเหมาในการที่จะทำงานคือต่อสัญญาไป ห้า ครั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สาม ปีครึ่ง
อือฮึ
การเคหะเลยตัดสินใจบอกเลิกสัญญาผู้รับจ้างนะครับ
ค่ะ
พอบอกเลิกสัญญาก็ทางการเคหะก็ได้ดำเนินคดีกับทางผู้รับจ้างนะครับ คือตอนนี้สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือว่าเราจะดูแล ส่วนที่ลูกค้าของการเคหะยังไงนะครับก็คือลูกค้าของการเคหะเองเนี่ยก็คือตอนนี้ที่ทำสัญญานะครับแล้วก็มีการจองก็เหมือนคุณวิยดาเนี่ยก็คือว่าหนึ่งเดือนเดือนละห้าร้อยบาททั้งหมดสิบแปดเดือนก็ต่อแต่ละท่านก็คือประมาณ
ค่ะ
เก้าพัน บาทนะครับในการที่ทำสัญญาจอง
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเหตุที่มาทำให้เกิดปรากฏการณ์ก็คือผู้รับเหมาทิ้งงานมาแล้วก็ด้วยเม็ดเงินที่การเคหะลงไปก็คือแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เป็นค่าที่ดินเนี่ยประมาณยี่สิบล้านแล้วก็ส่วนที่ สิ่งปลูกสร้างประมาณห้าสิบนะครับ
ค่ะ
แล้วในส่วนผลงานก่อสร้างที่ผู้รับเหมาทิ้งไว้เนี่ยก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือระบบโครงสร้างทำเสร็จแล้วแล้วก็อีกส่วนก็คือเป็นส่วนที่มีหลังคาบางส่วนนะครับก็คือประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหลังนะครับ
ค่ะ อืมแล้วทำไมผู้รับเหมาเขาถึงทิ้งงานล่ะคะเขาประมูลมาด้วยที่ราคาต่ำมากเหรอคะหรือว่ายังไงคะ
คือ คือมีสองสาเหตุนะครับก็คือหนึ่งต้นทุนการก่อสร้างก็เป็นมาตรฐานทั่วประเทศอยู่แล้วของโครงการบ้านเอื้ออาทรนะครับก็คือหนึ่งหลังเนี่ย
ค่ะ
โดย โดยการผู้รับเหมานี่ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทแต่ว่าในโดยภาพรวมของการขายก็คือต่อหลังเนี่ย
ค่ะ
สามแสนเก้าหมื่นนะครับ
เพราะมีค่าที่ดินด้วยนะฮะอืมเข้าใจค่ะ
มีค่าที่ดินด้วยนะครับค่าระบบสาธารณูปโภคด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ผู้รับเหมาทิ้งงานก็คือขาดเงินทุนหมุนเวียนในการ
ค่ะ
มาบริหารจัดการโครงการก็เป็นสาเหตุที่ผู้รับเหมาเขาอ้าง ต่อผู้ว่าจ้างก็คือของการเคหะมานะครับ
ค่ะนี่เป็นสาเหตุนะคะว่าทำไมผู้รับเหมาก็ถึงทิ้งงานเชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะรู้นะฮะแล้วเราเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผู้รับเหมาทำได้สามปีครึ่งก็ทิ้งงาน
ครับผม ครับ
นะแล้วเราก็ทิ้งไว้ต่อแต่ว่าเราต้องแก้ไข
ใช่ครับ
นะคะคราวนี้ต้องถามนะฮะในส่วนของทางคุณณัฐพลนะคุณณัฐพงศ์นะฮะว่าเราเห็นปัญหาแล้วนะฮะแนวทางนะที่เราจะดำเนินการต่อในพื้นที่ของงบประมาณเสียดายนะฮะท่าน
ครับ ครับ
เชิญเลยค่ะ
ก็จริงๆต้องเรียนว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่บอร์ดให้ความสำคัญมากนะครับ คือบอร์ดเนี่ยก็คือกำกับดูแลการแข่งชาตินะครับเป็นฝ่ายนโยบายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เราเข้ามาประมาณเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ผมจำได้ว่าเรื่อง
อืม
sunk cost เนี่ยก็เป็นประเด็นแรกเลยนะฮะที่เราต้องการจัดการให้เสร็จสิ้นนะครับ
ซังคอสนี่คือที่นี้หมายถึงอะไรครับประชาชนจะได้นึก
ก็คล้ายๆกับ สิ่งที่เกิดขึ้นที่สุไหงโกลก
คือสร้างไม่สำเร็จซื้อที่ไว้ก่อสร้างแล้วไม่เสร็จอ๋อเขาเรียกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
sunk cost อืม
ใช่ครับซึ่ง พอเข้ามาเนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในนโยบายหลักนะครับที่จะต้องดำเนินการเรื่อง sunk cost นะครับเพราะในมุมหนึ่งมันเป็นภาระของการแข่งชาติเช่นกันนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นในเคสของคุณวิยดานะฮะมันก็จะมีประมาณอย่างนี้นะฮะประมาณ เก้าสิบสี่ แปลงทั่วประเทศนะครับ
อืม
ประมาณ สี่พันห้าร้อย กว่าไร่นะครับ
โอ้
ซึ่งจริงๆตั้งแต่เข้ามาเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ค่ะ
คณะกรรมการเนี่ยก็ได้สั่งให้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยทำแผนเพื่อจะแก้ปัญหา sunk cost ทั้งระบบ
อืม
นะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้แผนก็เดี๋ยวจะเข้าบอร์ดนะครับเร็วๆนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณทางรายการด้วยนะครับก็ทำให้ผมได้ลงไปเห็นของจริงนะครับว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ อืม
แล้วก็ทางฝ่ายนโยบายเนี่ยก็ได้กำชับ ฝ่ายบริหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างเรื่องของสุไหงโกลกที่ลงไปเองกับท่านผู้ว่าเนี่ยก็บอกเลยว่าเจ็ดวันเนี่ย
ค่ะ
ให้ดำเนินการนะครับซึ่งภายในเจ็ดวันเนี่ยที่ดำเนินการไปก็คือว่า ให้ทางพัฒนาสังคมจังหวัดเข้าไปดูแลคุณวิยดานะครับซึ่งได้เข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้คุณวิยดาเนี่ยไปเลือกที่ดินแปลงเปล่าของการแห่งชาตินะครับแปลงหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีภาคเอกชนนะฮะจะไปสร้างบ้านหลังหนึ่งให้คุณวิยดานะครับแล้วก็ย้ายคุณวิยดาออกจากแปลงตรงนี้ก่อนนะครับเพราะมันไม่ปลอดภัยนะครับนั่นคือระยะสั้นนะฮะคิดว่าหนึ่งเดือนนี้คงจะจบนะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วบ้านหลังนี้คือเขาจะมีสิทธิ์จ่ายผ่อนส่งแล้วอยู่ระยะยาวไหมฮะหรือว่าชั่วคราวก่อน
ก็จ่ายก็จ่ายค่าเช่านะครับก็จ่ายค่าเช่าให้การเคหะแห่งชาตินะครับเป็นค่าที่ดิน
จนกว่าจะมีการสร้างโครงการ อ๋อ ค่ะเอาเป็นบ้านเช่า
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์
ใช่เพราะว่าพื้นที่ตอนนี้ที่คุณวิยดาอยู่เนี่ยมันมันไม่ปลอดภัย
ที่เขาอืม อ๋อใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วก็ ผมก็เพิ่งทราบจากทางฝ่ายบริหารว่าเดี๋ยวจะมีการเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นนะครับทำรั้วล้อมอะไรให้เรียบร้อยนะครับให้ทัศนียภาพอะไรต่างๆมันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะคราวนี้ในกระบวนการดำเนินการนะฮะนี่คือเฉพาะหน้าแล้วก็แผนการใหญ่ที่จะ เข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องซังคอสแต่ว่าคราวนี้ถ้าหากว่าในตัวรายละเอียดนะกรอบเวลาเพราะอย่าลืมว่าก็มีหลายท่านนะที่จองไว้เหมือนกันแต่ไม่ได้เข้ามาอยู่เหมือนคุณวิยดานะฮะตอนนี้เรามีแผนจะดำเนินการยังไงฮะท่านทั้งสองท่านช่วยกันได้เลยนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
คือถ้าผมคงพูดในแง่ของนโยบายก่อน
นโยบายอ่าท่านมอบนโยบาย
นะครับในในแง่ของนโยบายเนี่ยยังไงเรื่อง sunk cost เนี่ยเราต้องจัดการอยู่แล้ว
มีกรอบเวลาไหมท่าน
นะครับ เอ่อผมคิดว่า
อีกปีหนึ่งหรือว่านานกว่านั้น
ตอนนี้เดี๋ยวฝ่ายนโยบายเนี่ยที่ทำขึ้นมาที่บอร์ดนะฮะจริงๆในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวพูดไปจะค่อนข้างมากเพราะว่ามันจะลงรายละเอียดรายแปลงเลยนะครับแต่ใหญ่ๆก็คือว่ามีการจัดเฟสนะครับจัดเกรด
ค่ะ อาจจะยังไม่อ่าชัดเจน ค่ะ ค่ะ อือฮึ
พื้นที่นะครับเป็นสามเกรดคือเกรด
ค่ะ
A เกรด B เกรด C นะครับอย่างของสุไหงโกลกเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในเกรด
อือฮึ
A
ครับผม
นะครับก็คืออยู่ในกลางเมือง
ค่ะ
ครับผม
นะครับเราก็คงจะพัฒนาต่อนะครับแล้วก็ของสุไหงโกลกนี่โชคดีตรงที่ว่าทาง
ค่ะ
ทางปกครองท้องถิ่นนะครับคือท่านนายก นายกเทศ
เทศเทศบาลครับ
เทศมน
เทศบาล
เทศบาลอืม
นะครับก็มีความคิดที่จะพัฒนาพื้นที่นี้ด้วยนะครับเราก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะพัฒนาพื้นที่นี้ร่วมกันอย่างไร
ค่ะ
ในส่วนของการหาก็คงจะดูว่า
อ๋อ
จำนวนผู้จองนะครับที่ยังอยากที่จะอยู่ต่อ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับเราก็คงจะต้องดำเนินการให้เสร็จนะครับ
ครับ
อือฮึ
ส่วนพื้นที่นะครับที่ประชาชนเนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากอยู่ต่อแล้วแต่ทางเทศบาลนะครับ ทางอำเภอเนี่ยเขาอยากจะพัฒนาอะไรเราก็จะนั่งคุยกันนะครับอันอันนี้ของสุไหงโกลกก่อน
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนในแปลงอื่นๆทั้งเก้าสิบกว่าแปลงเนี่ยตอนนี้มีการจัดเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวฝ่ายบริหารก็ต้องนำเข้าสู่การประชุมของคณะกรรมการเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีมาตรการออกมาจัดการทั้งหมดเลยนะครับว่าเกรด
ค่ะ ดีดีค่ะ
A เราจะดำเนินการอย่างไร B ทำอย่างไรและ
ค่ะ
C ทำอย่างไรครับ
ฉะนั้นใครที่อยู่พื้นที่จังหวัดอื่นแล้วเป็นลักษณะเช่นนี้ใจเย็นๆ
ครับ
จะต้องมีการแก้ไขปัญหาแน่นอนนะฮะหรือจะมาบอกทาง
ครับ
ThaiPBS ของเราก็ได้
ครับผม
จะได้ประสานให้นะแต่ว่าในส่วนของกรณีเอาเฉพาะที่สุไหงโกลกก่อนนะฮะท่านผอ.มงคล
ครับ
ใน ส่วนของคนที่จองไว้เนี่ยเราจะมีการประสานกลับไป
ครับ
ติดต่อเขายังไงบ้างคะตอนนี้เพราะก็อาจจะเหมือนคุณวิยดาก็ได้คือ
ใช่ครับ
ไม่รู้อะไรเลยนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือจากฐานข้อมูลของสุไหงโกลกนะครับ ก็คือ
ค่ะ
ตอนนี้มีลูกค้าที่ทำสัญญาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าสิบเจ็ด รายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สามสิบ รายเนี่ยก็คือได้ขอคืนเงินไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลือในพอร์ตเนี่ยก็คือประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ราย ยี่สิบเจ็ด รายก็คือโดยสภาพพื้นที่ของการเคหะเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนที่ ห้า ไร่กับ ยี่สิบ ไร่ ส่วนที่ ห้า ไร่เนี่ยเราพร้อมที่จะพัฒนาต่อ ที่จะให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ยังต้องการบ้านเอื้ออาทรอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือตอนนี้ เราก็ทำแผนการพัฒนาในสองรูปแบบนะครับ ก็คือรูปแบบเดิม และก็ปรับเปลี่ยนหน้าตาตรงนี้ให้ดูดีขึ้นเพื่อให้ตอบสนองความต้องการ
อืม
เพราะที่ตรงนี้เป็นที่ในกลางเมืองเลยของสุไหงโกลกนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราเตรียมไว้พัฒนาที่จะร่วมมือกับส่วนท้องถิ่นของเทศบาลนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ในระยะสั้น หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ยโดยการเคหะเองเนี่ยก็คือ มีงบอยู่ก้อนหนึ่งในการที่จะไปเคลียร์พื้นที่ ให้มีความปลอดภัย มีความสะอาด และก็สามารถที่กั้นรั้ว
ค่ะ
และก็เคลียร์พื้นที่พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ให้มีความสบายใจแก่คนพื้นที่ข้างเคียงด้วยนะครับ
อืม แล้วตอนนี้เจ้าหน้าที่การเคหะจะติดต่ออีกทั้ง ยี่สิบ กว่า
ยี่สิบเจ็ดราย
ท่านยี่สิบเจ็ด ท่านนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราประสานกับเขาใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ครับผม
ว่าการเคหะไม่ลืมแน่นอน
ใช่ครับเรา
เดี๋ยวได้อยู่กันแน่
ใช่ครับผม
นะคะเอาละคุณวิยดาคะ พี่วิยดาคะ
ค่ะ
ค่ะพอฟังทางผู้บริหารของการเคหะชี้แจงทั้งสองท่านแล้วพี่วิยดามีข้อสงสัยซักถามยังไงบ้างเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะค่ะ ก็ก็ก็มีอะค่ะสักนิดนะคะ
เชิญค่ะ
คือถ้าถ้าทำไมทำไมเคหะกับเทศบาลคือหมายถึงว่าเอ่อการเคหะทำไมไม่ไม่ไม่ให้ทาง อ่าอำเภอหรือเทศบาลลง มันมันไม่มันทำไมต้องคือเคหะต้องทำเอง
อ๋อ
ไม่ให้เอ่อไม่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 คือรัฐบาลเหมือนเอ่อหน่วยงานข้าราชการเหมือนกันทำไมทำกันไม่ได้ช่วยกันทำไม่ได้
งั้นขอขอถามนิดหนึ่ง
ไม่ไม่เข้าใจ
ทำไมถึงอยากให้เทศบาลเป็นคนทำคะ
ก็น่าว่าวิทยาดานะถ้าคิดนะตั้งแต่สมัยก่อนถ้าเทศบาลทำอ่ะหรืออำเภอทำมันก็คงไม่ค้างคาอยู่อย่างนี้หรอกมั้งเพราะเทศบาลทำอะไรก็เห็นเสร็จทุกครั้งใช่ก็เห็นเขาทำทำโครงการอะไรมาก็เห็น
เพราะอยู่ในพื้นที่ อืม อ๋ออาจจะอยู่ใกล้
ที่วิทยาดา ก็คือข้าราชการเทศบาลอำเภอตำบลอบตอะไรมันก็ขึ้นหน่วยงานกับอ่ารัฐมนตรีหมดทุกอย่างไม่ใช่เหรอคะ
หน่วยงานในพื้นที่อืมอ่ะเข้าใจเดี๋ยวในกรณีนี้
อ่า แล้วเคหะมันก็ต้องขึ้นกับรัฐบาล
คนละมุม
ค่ะ
อ่า
เข้าใจค่ะอ้าวอาจารย์ปรเมศ
คือคืออย่างนี้
อ่า
เชิญค่ะ
เทศบาลก็ดูแลเรื่องสาธารณูปโภคอุปโภคนะครับความปลอดภัยพวกนั้นนะนะแต่การเคหะเนี่ยเขาดูแลเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยของคนที่มีรายได้น้อยมีฐานะยากจนนะครับคนละหน่วยงานการเคหะเนี่ยเขาเป็นรัฐวิสาหกิจไม่ใช่ราชการปกตินะครับเขาอยู่ต่างเขาเขาก็ทำเขาจะมีความชำนาญกว่าเทศบาล
อืม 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 อืมอืม อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ
คือเขามีหน้าที่คนละอย่าง
ใช่
อ๋อ
กันคนละหน่วยคนละอย่าง
เขาจะรู้หมดเลยแล้ววันนี้ถ้าสมมุติให้เทศบาลดูนะเทศบาลสร้างไม่ได้หรอ
อืมอืม
อย่างที่ท่านท่านผู้ว่าท่านพูดเนี่ยมันสร้างไม่ได้ต้องให้ทางการเคหะเนี่ยสร้างให้
อืม อืม
เพราะว่าบทบาทภารกิจเขาไม่ได้มีหน้าที่มาสร้างบ้านอืมนะคะ
บทบาท ความเชี่ยวชาญอยู่ที่นี่
อ๋อ
นะครับใจเย็นๆเดี๋ยวได้
ค่ะ
อ๋อ
หมดจริงๆนะผมว่าน่าชื่นชมนะวันนี้ต้องชื่นชมการเคหะนะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อ่ะ
ว่าแก้ปัญหาได้อันนี้แต่ผมเป็นห่วง
อ่าอันนี้วิยดาข้องใจ วิยดาก็เลยถามเพราะวิยดาก็ไม่ใช่รู้เรื่องแต่ก็สงสัยอ่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
ได้
สงสัยก็เลยต้องถามอะค่ะ
ดีละ อย่างนี้พี่พี่วิยดาเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนนะโดยประมาณ
โดยประมาณครับ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเขาจะสร้างบ้านให้พี่
อืม
ค่ะ
วิยดาไปอยู่ชั่วคราวบ้านนี้มีไฟฟ้ามีประปา
ครับ
ค่ะ
แน่นอนนะคะแล้วพี่วิยดาก็จ่ายค่าเช่าปกติไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเขามีการทำโครงการบ้านขึ้นมาสร้างเสร็จ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาก็จะเชิญพี่วิยดามาอยู่บ้านที่พี่วิยดาจองไว้
อ๋อ
อันนี้ชั่วคราว
แล้วก็ผ่อนเขาไปต่อตามระเบียบของการเคหะนะพี่วิยดานะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เอา
ค่ะค่ะ
แต่รับรองว่าจะดีขึ้นแน่นอนนะทุกอย่างต้องดีขึ้นกว่าตอนนี้แน่นอนนะนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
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 ทีนี้มีมีอีก
อ่า
ขอบพระคุณค่ะ
หลายแห่งนะฮะแบบนี้ที่
ขอบพระคุณ
ค่ะ
ท่านท่านผู้ว่าพูดเมื่อกี้
ขอบคุณคุณวิยดามากนะคะ
ก็
ค่ะ
มีอีก
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ
มีทั่วประเทศสักกี่แห่งนะ
ค่ะ
มีทั้งหมดนะฮะตัวเลขที่มีอยู่ในมือผมเนี่ยเก้าสิบ
สี่
เก้าสิบสี่ แปลงนะครับ เป็นกรุงเทพเนี่ยสี่สิบกรุงเทพปริมณฑลสี่สิบห้า
อ๋อ
แปลงนะครับ
ค่ะ
อืม
มีภาคกลางนี่คือมีทุกแห่งทั้งประเทศ
ที่ในกรุงเทพเนี่ยเขาจองกันหมดหรือยัง
ไม่ฮะ คือบางแปลงมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่า มีทั้งจองนะครับ แล้วก็มีทั้งผู้รับเหมาทิ้งงาน
อ๋อ
อืม
นะครับ
ที่ผมผมกำลังบอกว่าคนที่ไม่มีที่อยู่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
มีโอกาสแล้วนะ
ครับ
ไปลองถามการเคหะดูที่มันมีตรงไหนบ้างไม่ต้องไปนอนใต้สะพานไม่ต้องไปอยู่ที่คับแคบ
ครับ
เพราะว่าวันนี้มันมันเป็นจังหวะเหมือนกันนะวิกฤตอันนี้ก็เป็นโอกาสคนที่ยังไม่ได้จองและไม่มีที่อยู่
มาติดต่อการเคหะ
มาติดต่อเสีย
ครับ
งั้นดิฉันถามเพิ่มเติมได้ไหมคะการเคหะที่บอกว่าเก้าสิบสี่แปลงอะนะฮะที่ที่เป็น sunk cost อย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
ครับ
สาเหตุที่เป็น sunk cost ส่วนมากมาจากอะไรครับเราเจอวิธีแก้สาเหตุนั้นหรือยังคะ
วิธีแก้สาเหตุนั้นก็คงจะ คือผมคิดว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
อะไรหลายอย่างนะครับ มันมีทั้งเรื่องกฎหมาย มันมีทั้งเรื่องของสภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปนะครับ เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นโครงการบ้านเอื้ออาทรที่เกิดขึ้นในสมัยสัก
ค่ะ
สิบสี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ
นั้นถ้าไปไล่ตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นอีกกรณีหนึ่ง แต่เรื่องที่ผมอยากพูดก็คือว่าเราคงจะเอาทั้งหมดเนี่ยเข้ามาดูนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็หามาตรการนะครับ แล้วเป็นนโยบายของบอร์ดอยู่แล้วนะครับ ที่จะจัดการมันให้หมดนะครับ เมื่อกี้ที่อาจารย์ปรเมศพูดเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งที่ผมอยากขอเพิ่มเติมสักนิดนะครับ
เชิญค่ะ
ในกลุ่ม เก้าสิบสี่ แปลงเนี่ยจะมีกลุ่มหนึ่งที่เราจะนำมาทำเป็นบ้านเช่าราคาถูก
อืม
นะครับ เพราะเรามองว่าหลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยการเข้าถึงที่อยู่อาศัยของผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
อืม
โดยการซื้อเนี่ย
ครับ
จะทำได้ยากนะครับ ดังนั้นการเคหะเนี่ยก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสจริงๆนะครับ เราก็จะเปลี่ยนลักษณะการเช่านะครับ แล้วเช่าแล้ววันหลังอยากจะเป็นซื้อก็ก็ค่อยมาว่ากัน
ก็ค่อยมาว่ากัน อืม
นะครับ ส่วนหนึ่งของ sunk cost เนี่ยฮะจะถูกนำไปพัฒนาเป็น บ้านเช่าราคาประหยัดสำหรับผู้มีรายได้น้อยทั้งประเทศนะครับ
ดี ดี
ฟังแล้วอยากให้เกิดขึ้นเร็วๆ
ดี นี่คือคือเป็นความเราไม่เคยได้ยินนะความคิดเนี่ยเป็นความคิดแต่ว่าคน
ครับผม
ไปซื้อบ้านการเคหะแล้วไปให้คนอื่นเช่า
อ๋อ
เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ไงแต่วันนี้ถ้าการเคหะเปลี่ยนมุมอีกมุมหนึ่งมองให้ครบทุกมิติคุณยังไม่มีความสามารถในการซื้อคุณเช่าก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับพอเช่าไปสักระยะหนึ่งอยากจะซื้อค่อยมาว่าซึ่งอีตอนไปซื้อนี่ราคามันอาจจะไม่ไม่ไม่เต็มเพดานเหมือนตอนตอนซื้อตอนใหม่ก็ได้
ครับ
ใช่ไหมมันมีมันมีผมว่าเป็นมุมมองที่อีกมุมนึงนะ
อืม ค่ะ
ต้องต้องอันนี้ต้องยินดีด้วยแล้วก็ชื่นชมว่าแนวคิดอย่างนี้ดี
ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ที่สุไหงโกลกนี่หากทางรายการจะติดตามความคืบหน้านี่สักสามเดือนหกเดือนพอพอได้ความชัดเจน
ผมยินดีครับยินดีครับเพราะคิดว่าก็ได้บอกทางฝ่ายบริหารเรียบร้อยนะครับว่ายังไงซะเดือนหน้าก็คิดว่าจะลงไปดูนะครับบ้านหลังใหม่ของคุณวิยดานะครับแล้วก็
อืม <laughs>
พอทางรายการออกรายการไปนะครับรู้สึกว่าสักสามวันทางพัฒนาสังคมจังหวัดก็ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีการทำสัญญากับทางคุณวิยดานะครับเรื่องที่ว่าให้คุณวิยดาออกมาดูที่แปลงใหม่นะครับที่จะสร้างบ้านนะครับแต่ต้องเรียนว่าตัวบ้านเนี่ยเป็นเงินบริจาคจากเอกชนนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม
อ๋อ
นะครับเพราะว่าก็มีเอกชนที่
โอ้ขอบคุณมาก
ให้ความสำคัญในเรื่องพวก
ๆค่ะ
ซี เอส อาร์ พวกนี้เข้ามาช่วยทันที
ครับ
โอ้
เราถึงทำได้เร็วนะครับแล้วก็อยากให้ลองไปติดตามดูนะครับว่าการแก้ปัญหาเนี่ยมันคงจะรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อมี
ค่ะ ดีค่ะ ได้
อืม
มาตรการเรื่อง เก้าสิบสี่ แปลงออกมาแล้วนะครับก็ยินดีที่จะมาเผยแพร่นะครับว่าการแข่งชาติจะดำเนินการ
ครับผมผมขออีกหนึ่งคำถามได้ไหมครับ
ครับ
สมมติว่าบ้านในปกติเราสร้างให้คนที่ยากไร้
ครับ
รายได้น้อยแต่ถ้าเผื่อคนที่มีรายได้มากอยากจะซื้อบ้างถ้ามันเหลือนี่มีโอกาสไหม
ก็มีโอกาสนะครับเพราะว่าการเคหะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจ ในในบอร์ดชุดนี้นโยบายของบอร์ดชุดนี้ก็คือผู้มีรายได้น้อยนะครับผู้เปราะบางนะครับ
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีโครงการสำหรับผู้มีรายได้ปานกลาง
ใช่
ค่ะ
นะครับเหมือนกันนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็จะทางนี้จะทราบรายละเอียดกว่าก็จะมีกระจายอยู่เหมือนกันนะครับจะ
ค่ะเผื่อสนใจ
ใช่ครับ
ครับ
นะคะแต่ตอนนี้ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะทั้งในส่วนทางภาครัฐอย่างการเคหะหรือแม้แต่ภาคเอกชนก็พร้อมอกพร้อมใจนะฮะ
ครับ
จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนกันเยอะอยู่ฟรีสองปีก็ยังมีเอาละแต่อย่างไรก็ตามนะฮะในส่วนนี้เนี่ยเราปลายเปิดไว้ด้วยไหมคะว่าถ้าหากว่าพี่น้องประชาชนใครที่ไปจองโครงการต่างๆไว้ในเก้าสิบสี่แปลง
ครับ ครับ
หากอยากจะติดต่อหรือว่าทราบความคืบหน้าเนี่ยเรามีเปิดช่องทางให้กับพี่น้องประชาชนเหล่านั้นยังไงบ้างคะอ่ะภาคปฏิบัติเชิญเลยค่ะพี่
ครับ ครับ ครับผมก็คือ
ค่ะ
สำหรับประชาชนก็คือเรียนเพิ่มเติมว่ากรณีที่
ค่ะ
สำหรับผู้มีรายได้ปานกลางก็คือการเคหะเรามีเคหะชุมชนอยู่ทั่วประเทศที่มีสินค้าพร้อม
ค่ะ
อืม
ขายอยู่นะครับก็คือเข้าทางที่เว็บไซต์ของการเคหะได้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็คือ เอ็น เอส เอ ดอท เน็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ
อันนี้ก็ไปดูรายละเอียดได้หรือว่าใครจอง
ได้ได้
ในพื้นที่ซังคอสตรงไหนไว้แล้วไม่ได้ติดต่อการเคหะเลยตอนนี้ก็ติดต่อมาได้
ครับผม ครับ ติดต่อมาได้ตลอด
ช่องทางเดียวกันไหมคะ
ใช่ครับผม
ใครอยากติดต่อการเคหะไม่ยากนะคะแล้วก็ในส่วนของโครงการบ้านแสนหลังนะฮะ
ครับผม
ครับผม
ในส่วนนี้ทางคุณณัฐพงศ์อยากจะให้ข้อมูลพี่น้องประชาชนไงบ้างหลายคนบอกสนใจเชิญค่ะ
ครับ ก็มันเกิดจากผลจากเรื่องโควิด สิบเก้านี่แหละฮะแล้วก็ตั้งแต่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งท่านเนี่ยให้ความสำคัญมากในการเข้าถึงที่อยู่อาศัยนะครับแล้วก็ เป็นนโยบายของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะครับเพราะบ้านก็คือปัจจัยหนึ่งนะครับซึ่งเกี่ยวกับความมั่นคงของมนุษย์นะครับการแข่งชาติก็รับนโยบายนั้นมานะครับแล้วก็มีแนวคิดที่จะทำโครงการบ้านเช่าราคาถูกเป็นบ้านแสนหลังนะครับส่วนหนึ่งก็คือถวายเป็นพระราชกุศลนะครับให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในวันเฉลิมพระชนมพรรษาในทุกทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คิดว่า
อืม
จะใช้พื้นที่ทั้งหมดใช้ทรัพยากรทั้งหมดของการแข่งชาติเนี่ยครับมาดำเนินการโครงการนี้ส่วนหนึ่งอย่างที่เรียน
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ ก็จะแก้ปัญหาสองอย่างนะครับอย่างที่หนึ่งเราสามารถจัดการเรื่อง
ค่ะ
sunk cost ไปได้นะครับอย่างที่สองเราสามารถสร้างบ้านสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับให้เป็นเช่าแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นซื้อในภายหลังนะครับและส่วนที่สามส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าที่ดินแปลงต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันกระจัดกระจายอยู่ทั้งประเทศนะครับเราก็จะพยายามให้
ค่ะ ค่ะ
มีการจ้างงานนะครับ จับมันมาบูรณาการทั้งหมดนะครับก็ถ้ามีความคืบหน้าโครงการนี้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ทางฝ่ายบริหารนะครับมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับผม
ด้วยความยินดีนะท่านมาเองก็ได้นะฮะ
ครับผมครับ
<laughs> จะได้มาติดตามความคืบหน้ากันด้วยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะจากการแข่งชาติขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์
นะคะท่านผู้ชมคะใครมีปัญหาทุกข์ร้อนก็แจ้งเข้ามาเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางการแข่งชาติก็ต้องบอกว่าโชคดีนะเพราะว่าเวลาที่รายการสถานีประชาชนเราประสานงานไปการแข่งมาทุกครั้งนะคะก็คือส่งผู้แทนมาในการร่วมชี้แจงแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ